อ่าโอเคครับเอาพี่ลืมเปิดกล้องนะครับอ่ะ มาเมื่อกี้ต่อจาก part หนึ่งเมื่อกี้นะครับวันนี้เป็นโจทย์ล้วนๆแล้วนะครับวันนี้เราลองทำกันดูนะครับ ก็ pause วิดีโอก่อนก็ได้นะ แล้วก็ pause วิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อย ฟังเฉลยพร้อมกันได้นะครับอ่ะเคสแรกนะครับเป็นผู้ป่วย ห้าสิบห้า ปีนะ underlying เนี่ยมี เอ เอฟ นะครับ มี hypertension dyslipidemia ดี เอ็ม มาด้วยเรื่องของ อ่า difficult speech นะครับ แล้วก็มี weakness ที่ right upper extremity นะครับ อืม last well seen สองชั่วโมงนะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยเจอ motor power เนี่ยเกรดสองที่ right upper extremity นะครับ แล้วก็ อ่า word finding difficulty นะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ การพูดเนี่ยนะครับ อาจจะ คือรักให้มันให้ลักษณะของ Broca aphasia มานั่นเองนะครับ พูดง่ายๆนะ ซี ที normal localization อ่าเนื่องจากอันนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นโจทย์อย่างง่ายนะครับ ก็คือจะให้ลองดูว่า ทบทวนเมื่อกี้ไปนั่นเองนะว่า ตำแหน่งของ localization เนี่ยเรานึกถึง cortex subcortical brainstem อะไรพวกนี้นะครับ อย่างในข้อนี้นะครับ ก็เนื่องจากมีลักษณะของ Broca aphasia นะ ก็อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ถ้า cortex นะก็เราก็มองหา cortical lobe sign นะครับ ในข้อนี้มี aphasia นะก็คือ Broca aphasia ดังนั้นเนี่ยอันนี้ต้องนึกถึง lesion ที่ cortex นั่นเองนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ตอบ ข้อ A นะครับ cortex อันนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้คือให้ทบทวนแบบง่ายๆก่อนนะครับ อ่ะเคสที่สองอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ข้อเดียวกับเมื่อกี้นะครับ เพียงแต่ว่าให้ localization ว่าน่าจะเป็นตำแหน่ง artery อะไร นะครับ อ่าอย่างเมื่อกี้เป็นตำแหน่งที่ right upper extremity ใช่ไหมคือ weak ตรงตรงแขนเนาะ มีตรงแขนแล้วก็มี Broca aphasia ดังนั้น เรื่องของขาเขาก็ไม่ค่อยให้มา ไม่ให้มาด้วยนั้นดังนั้นก็น่าจะเป็นตรง weak แขนมากกว่าขาใช่ไหมครับ ก็ ต้องตอบ เป็น middle cerebral artery นะครับ แต่ว่าอันนี้เขามี weak ข้างขวาแสดงว่า lesion ต้องเป็นข้างซ้ายนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับดังนั้นต้องตอบ ข้อ D นั่นเองนะครับ left เอ็ม ซี เอ นะครับ อ่าต่อมานะครับ เคสที่สามนะผู้ป่วยเป็น เอ เอฟ อีกแล้ว มาด้วยเรื่องอ่อนแรงซี่ขวาทันทีมาสักชั่วโมง อ่าพูดไม่ได้ฟังไม่เข้าใจด้วย ก็คือมีลักษณะของ อ่า global aphasia นะครับ คือโดนทั้ง Broca โดนทั้ง Wernicke นะครับ นะ มีแขนอ่อนแรงมากกว่าขา แขนอ่อนแรงมากกว่าขาด้วยนะ มีชักเกร็งแขนขวานำมาก่อน แล้วชักกระตุกทั่วทั้งตัว อันนี้ก็มีkeyword คืออะไรครับ ก็คือ ชักเกร็งนั่นเองนะ แล้วก็อ่อนแรง ตรงแขนมากกว่าขาด้วยนะ ก็คือการมีชักเนี่ยก็ต้องบอกถึงว่ามี lesion ที่ cortex แน่ๆนะครับ แล้วก็การบอกว่ามีการ weak แขนกับขาไม่เท่ากันเนี่ยก็ก็ชงไปในทาง cortex นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่อง aphasia อีกก็คือให้มาเยอะเลยนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ต้องตอบ cortex เหมือนกันนะครับ เคสที่ สี่ อันนี้ก็คือเป็น โจทย์ข้อเดียวเมื่อกี้ถาม localization เนื่องจากบอกว่าเป็นแขนอ่อนแรงมากขาดังนั้นก็ต้องเป็น middle cerebral artery ใช่ไหมครับ แล้วก็ เขาเป็นซีกขวาใช่ไหมต้องตอบซ้ายนะครับนี่ก็ตอบข้อ D dog นะครับ left M C A นั่นเอง นะครับ อ่ะต่อมาเคสที่ห้านะครับ ผู้ป่วยเนี่ยมาด้วยเรื่องของอ่อนแรงซีกซ้ายทันที หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยเจอ motor grade สองที่ left lower extremity นะครับ แล้วก็มี motor power เนี่ย เกรดสี่ที่ left upper นะครับ อันนี้ก็จะชงมาว่า เป็นอ่อนแรงขามากกว่าแขนนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องตอบ artery อะไรครับ เป็น เอ ซี เอ นะ anterior cerebral artery แต่ว่าเขาอ่อนแรงซีกซ้ายก็ต้องตอบเป็นซีกขวานั่นเองนะ ตอบข้อ A นะครับ อ่านี่ก็คือไม่ใช่โจทย์จริงๆนะอันนี้ก็พี่เอามา อ่าถามตำแหน่ง localization เพื่อให้เราแบบว่า อ่าทบทวนอย่างง่ายก่อนนะครับอ่ะ ต่อมาเคสที่หกนะครับ underlying hypertension นะ มี poor control ด้วยนะ มาด้วยเรื่องของชาบริเวณลำตัว แขนขาและหน้า ซีกซ้ายนะครับ อาการเป็นทันทีนะ รู้สึกตัวดีไม่มีการชักซึมอะไร ไม่มี aphasia นะครับ ส่วนร่างกาย motor power เนี่ย เกรดสามทั้งแขนและขาฝั่งซ้าย อ่า อันนี้มันก็จะชงเป็นลักษณะของ subcortical นั่นเองนะครับ subcortical นั่นเอง เพราะว่ามีการ ชาแขนขา เท่ากันใช่ไหมนะครับ และไม่น่าใช่ brainstem ด้วย เพราะว่าถ้า brainstem ก็ต้องมีลักษณะของ เช่นอ่อนแรงหน้าฝั่งหนึ่งอ่อนแรงแขนขาอีกฝั่งหนึ่งเนี้ยมันต้องมี มันต้องมีอ่า มี cranial involvement เนี่ยฝั่งเดียวกับ lesion และ แขนขาอ่อนแรงฝั่งตรงข้ามกับ lesion ใช่ไหมถ้าเป็น brainstem นะครับ และถ้าเป็น spinal cord ก็จะไม่มีการชาหน้าแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของ spinal cord แล้วมันต่ำไปแล้วนะครับงั้นข้อนี้ก็ต้องนึกถึงข้อ B subcortical lesion นั่นเองครับ และเขาก็ยังให้keyword ที่ไม่น่าใช่ cortex มาอีก เช่น ไม่ไม่ไม่ให้keyword ของ cortex มา คือ aphasia ก็ไม่ให้มานะ อาการชักไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ อืม ต่อมาเคสที่เจ็ดนะครับ ผู้ป่วยนะมาด้วยอ่อนแรงแขนขาข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ใบหน้าซีกขวา เห็นไหมว่าอ่อนแรงแขนขาข้างซ้ายนะ แต่ว่าอ่อนแรงใบหน้าทางฝั่งขวา มันคนละตำแหน่งกันถูกไหมครับ ตรวจร่างกายเจอ motor power เกรดสามเนี่ย ทั้ง upper แล้วก็ lower นะครับ ที่ที่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็มี facial palsy ทั้งฝั่งขวาเนี่ยเป็นแบบ lower motor neuron type นะครับ อันนี้ก็ lower motor neuron type ของ facial palsy เป็นยังไง อันนี้พี่ไม่ได้บอกไปนะ คือถ้าเป็น upper motor neuron นะ มันจะเสียเฉพาะใบหน้านะครับ ส่วนล่างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น lower motor neuron type เนี่ย มันจะทั้งซีกเลยนะ นะ ก็คือแบบหลับตาก็ไม่สนิทนะครับ ยิ้มก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับโอเคไหมแต่ว่าถ้าเป็น upper motor neuron เนี่ย จะมีแค่ปัญหาเรื่องบางทียิ้มไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า แต่ว่าตาเนี่ยยังปิดได้ โอเคไหมโอเคนี้พี่ทบทวนสั้นๆนะ อืม ดังนั้นอย่างเงี้ยก็ต้องนึกถึงตำแหน่งของ brainstem ใช่ไหมต้องนึกถึง brainstem แต่อันเนี้ยเขาให้มาทั้ง midbrain pons medulla อันเนี้ยต้องใช้ความรู้ที่พี่บอกไปก่อนอันนี้ว่า cranial nerve เนี่ย nucleus เนี่ยมันจะอยู่อ่าแต่ละอันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของ brainstem ที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดของเหนือ pons ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมครับ ที่ pons ก็จะมีห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แล้วก็ล่างต่อ pons ก็จะมีเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองดังนั้นข้อนี้มี cranial nerve involvement ก็คือเป็น facial palsy ใช่ไหมเป็นแบบ lower motor neuron type ก็แสดงว่าเป็น cranial nerve เจ็ดนะครับ ก็ต้องอยู่ตำแหน่งของ pons นั่นเองนะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ brainstem ถ้า specific ก็คือ pons นั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับ เคสที่แปดนะครับ อันนี้เป็นผู้ป่วยชาย ห้าสิบเก้า ปีนะอ่ะนะครับ underlying hypertension ดี เอ็ม นะ มาด้วยเรื่องของ sensory loss นะครับ ที่ใบหน้าฝั่งขวานะ แล้วก็อะไรฝั่งซ้ายด้วยนะครับของร่างกาย เออ แล้วก็มี dizziness นะ มีวิงเวียนนะครับ บอกว่าเอ่อมีปัญหาเรื่องการกลืนด้วย แล้วก็มีเสียงแหบนะครับ ตรวจร่างกายเจอมี ptosis ด้วยนะครับ ที่ที่ฝั่งขวานะครับ มี pupil เนี่ย เป็นไงครับ pupil ก็เล็กด้วยนะครับสอง สองมิลนะที่ฝั่งขวา แต่ว่าด้านซ้ายปกติดี มี ulnar deviate นะครับ ไปยังฝั่งซ้ายนะโอเค แล้วก็มี loss ของ pain sensation ที่ฝั่งขวาของใบหน้าและฝั่งซ้ายของลำตัว อ่า จริงๆเนี่ยมันเหมือนเป็น เป็นเป็นความจำนิดๆเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือถ้าจะจะเข้าใจเนี่ยมันจะโอ้มันจะละเอียดมันจะต้องจำเยอะนะครับ แล้วมันมีหลากหลายซินโดรมนะของ brainstem syndrome เนี่ย แต่อันเนี้ยก็คือเป็นที่เขาชอบออกบ่อยก็คือ Pica syndrome นั่นเองหรือว่า lateral medullary syndrome นะ ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ C นะ Pica นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า keyword เนี่ย ถ้าเอาง่ายๆคือมีชานะ ชาที่ใบหน้าฝั่งหนึ่ง ชาที่ลำตัวอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็คือเป็น keyword นะครับ อย่างอื่นก็จะมีเรื่องของ Horner syndrome เนี่ยที่เขาให้มาพยายามให้มานะ ก็คือเนี่ยมีหนังตาตก มี pupil เล็กนะครับ อืม นะ เอ่อมี bulbar involvement เนี่ยมีปัญหาเรื่องการกลืนเรื่องเสียงแหบนะครับ นะ แล้วก็มีพวก vertigo อันเนี้ย dizziness เนี่ยได้นะครับ ก็ประมาณนี้อันเนี้ยที่อาจจะต้องยอมรับว่าอันเนี้ยต้องจำเพิ่มไปจริงๆว่า อันเนี้ยมันชอบออกมาเหมือนกันนะครับ Pica syndrome นะครับอ่ะต่อมาเคสที่เก้านะอ่ะอันนี้ผู้ป่วยมี ยู อาร์ ไอ symptom นำมาหนึ่งสัปดาห์ หลังจากนั้นมีอ่อนแรงนะที่บริเวณขาสองข้างมาสามวัน อาการชาเนี่ยเริ่มชาที่ปลายเท้าเลยนะครับ แล้วก็ถึงสะดือนะครับ กลั้นอุจจาระปัสสาวะไม่ได้นะครับ ตรวจร่างกายเจอ motor power เนี่ยเกรดศูนย์ที่ขาทั้งสองข้าง มี hyperreflexia ด้วย spastic tone นะครับของขาสองข้าง sensory loss เนี่ยตั้งแต่ ที สิบ level ลงไป Babinski sign positive เป็นไงครับ อันนี้นึกถึงอะไรนะจากโจทย์เนี่ยมันให้มาค่อนข้างชัดก็คือมี sensory level ที่มันเสียไปแบบตั้งแต่ ที สิบ ลงไปใช่ไหมแล้ว reflex ก็จะเป็น hyperreflexia อย่างเงี้ยนะครับ hyperreflexia นะ Babinski sign positive เนี่ยอันเนี้ยนะครับ แล้วก็อะไรมี bowel bladder ใช่ไหม bowel bladder involvement อันนี้ก็นึกถึง spinal cord lesion นะครับ เพราะว่าล่างต่อ lesion ของมันเนี่ยก็จะเป็นมา present เป็นแบบ upper motor neuron นะครับ ก็คือมี reflex เยอะ spastic tone Babinski sign positive เนี่ยอันเนี้ยตามนี้เลย แล้วก็การชาที่เป็น sensory level มี bowel bladder involvement เนี่ยเออมันชงมาทางตัวของ spinal cord เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ตอบข้อ D นั่นเองนะครับ ต่อมาเคสที่สิบนะ ผู้ป่วยชาย ห้าสิบห้า ปีนะ มีโรคประจำตัวเป็นความเบาหวานความดันไขมันนะ มาด้วยเรื่อง worsening back pain สองวัน มีไข้ด้วยนะ ความดันสูงอะไรต่างๆนะ ตรวจร่างกายเจอ focal tenderness ที่ lumbar spine และ lower thoracic spine นะครับ มี hyperreflexia นะ และมี weakness นะเกรดสี่ ของขาสองข้าง Babinski sign positive อันนี้มันก็เป็นไงครับ เอ่อไม่ได้บอกเรื่องของอาการชามา แต่ว่าจากจากลักษณะเนี่ยมันมีให้มามันมันมี focal tenderness ที่ lumbar เนี่ยปุ๊บมันก็นึกถึงเป็นไงฮะ lumbar spine ก็นึกถึงเป็นเรื่องของ spinal cord แล้วแหละนะและยังให้เรื่องของอ่า upper motor neuron lesion เนี่ยที่ใต้ต่อ lesion มาอีกก็คือ hyperreflexia นะครับ Babinski sign positive นะครับ อันนี้ก็จะจะลักษณะเป็นแบบ spinal cord นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาเคสที่ สิบเอ็ด นะครับ ผู้ป่วยชาย ยี่สิบหก ปีนะ โดนกระสุนยิงมานะครับ ที่บริเวณกระดูกสันหลัง ตรวจร่างกายนะครับ เจอขาเนี่ยทางฝั่งขวาเนี่ยมันชา เอ้ยมันอ่อนแรงนะ แล้วก็ชา อ่าหมายถึงว่าเสีย proprioception และ vibration sense ไปในฝั่งด้านขวาเหมือนกัน แต่ว่าเสีย pain temp sensation เนี่ยในขาซ้ายเฉยเลย เห็นไหมโดนกระสุนมายิงเนี่ยที่กระดูกสันหลังนะ มีอ่อนแรงด้านขวา เสีย vibration proprioception ด้านขวา แต่เสีย pain temp sensation ด้านซ้ายเป็นไงครับ อันนี้เราก็ต้องนึกถึง Brown-Sequard ใช่ไหม หรือว่า Brown-Sequard syndrome นั่นเองนะ ก็คืออ่าอย่างที่พี่บอกไปนะ บางทีถ้าจำไม่ได้เนี่ยคือ tract มันมีเหตุผลของมันอยู่นะ แต่ว่าพี่เข้าใจแหละบางทีมันอาจจะใช้เวลาแล้วก็เอ่อพอเราไปนั่งนึกในห้องสอบบางทีมันเสียเวลา แต่ว่าพอเราดูลักษณะคร่าวๆเนี่ย เรารู้แล้วว่า คือโจทย์มันไม่ได้ถามข้างอะไรมากมายเนี่ยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องรู้ว่าข้างซ้ายข้างขวาอะไรเงี้ย เราก็พอรู้ลักษณะของแต่ละโรคแล้วใช่ไหมว่าถ้า anterior cord เป็นไง มันต้อง weak ทั้งสองข้างถูกไหมครับ ต้อง weak สองข้าง แล้วก็ spare proprioception ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ละ central cord lesion เป็นไง central cord lesion ก็มักจะโดนพวกแขนก่อนใช่ไหม อันนี้มันมาขาเลยก็ไม่น่าใช่แล้วนะครับ ส่วน posterior cord เป็นไง ก็ต้องโดนแค่ proprioception นะ ตรงอื่นก็ไม่โดนนะ ไม่มีการอ่อนแรงอะไรพวกนี้นะครับ complete cord syndrome ก็ไม่ต้องมานึกเลย complete cord syndrome มันเสียหมด ทั้งชา ทั้งอ่อนแรง ใต้ตัว lesion แบบหมดเลย ดังนั้นข้อนี้ตัด choice ก็ตอบได้แล้วเป็น Brown-Sequard นะครับ หรือว่าถ้าเราจำลักษณะได้คือมี weak ข้างหนึ่งนะ แล้วมีการ loss ของ pain sensation อีกข้างหนึ่งก็จะพอตอบได้แล้วว่าเป็น Brown-Sequard syndrome นั่นเองนะครับ ต่อมาเคสสิบสองนะ ผู้ป่วยนะอุบัติเหตุ รถชนด้านท้ายนะครับ มีอ่อนแรงสองข้างเลยนะครับ ตรวจร่างกายเจอ motor power ในเกรดสองที่ upper extremity ทั้งสองข้าง และมีเกรด motor power เกรดสี่นะที่ lower extremity สองข้างนะครับ มีการชานะครับ นั้นมีมีลดของ pain temp sensation ที่ upper extremity สองข้าง แต่ว่า normal sensation ที่ขาสองข้างอ่าแล้วยังให้ว่ามี post residual void เนี่ยเจ็ดร้อย มิล คือมันให้มาว่ามีมีมี bowel bladder แบบ involvement น่ะนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเอ่ออ่อนแรงแขนมากกว่าขา แล้วก็ชาที่แขนแต่ไม่ชาที่ขาเนี่ยลักษณะแบบนี้มันนึกถึง นึกถึง central cord syndrome นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันจะโดนตำแหน่งของแขนไงขาไม่ค่อยโดนบางทีขาออก weak น้อยกว่านะครับลักษณะตำแหน่งของการชาก็เหมือนกันนะ เพราะว่าที่พี่ให้ดูว่าลักษณะการเรียงของ fiber tract เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น motor tract แล้วก็ pain temp sensation เนี่ยเห็นไหมมันจะเรียงจากด้านในไปนอกคือ ซี ที แอล เอส นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าโดน central cord syndrome เนี่ยก็ต้อง weak แขน ชาแขนมากกว่าขานะครับ แล้วก็เป็นไง involve เรื่องของ lateral column ได้ได้ง่ายด้วยใช่ไหมเพราะมันอยู่ด้านในนะครับ อาจจะมีเรื่องของ autonomic involvement ได้นะครับ ก็ในนี้ข้อนี้ก็ตอบข้อ B นะ central cord syndrome นั่นเองอ่ะประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวพี่แบ่ง part นะครับ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะ เดี๋ยว part ต่อมาก็จะมี localization เพิ่มเติมอีกสิบกว่าข้อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part ที่สามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ